เพื่อนๆ เมื่อคืนนี้ฝนตก โอ้ยทั้งตกทั้งฝนทั้งลมทั้งฟ้า น่ากลัวมาก ดูสิคะต้นไม้ ต้นไม้ได้น้ำฝน โอ้โห ดูสิคะเพื่อนๆดูสิ เนี่ย ที่ไหนตกมั่งคะเมื่อคืนเนี้ย ตกเยอะมากเลย เนี่ย ต้นไม้ ดูสิลมดูต้นมะม่วง เนี่ยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆต้นมะม่วงต้นไหนล้ม นั่นมาทางนี้หมดเลยเนี่ยนะ น้ำเยอะน้ำเยอะเลยได้ฝนได้น้ำฝน เมื่อคืนเนี้ย ตกเยอะแล้วก็ตกนานด้วย เห็นไหมคะเพื่อนๆดูสิเนี่ย ต้นไม้ได้น้ำฝน น้ำที่บ่อข้างหลังนี่ก็ขึ้นเยอะเลยอ่ะ นะ ก็นู่นไกลๆนู่นน้ำเยอะค่ะน้ำเยอะตกดีมากแต่ก็ลมก็นั่นเหมือนกันแหละแต่ก็แป๊บเดียวลมนะ แต่ตกอะตกเยอะ แต่ฟ้าก็นานเหมือนกันแหละฟ้า ร้องหึมหึม ดีว่าลมมันช่วงแป๊บเดียว เหมือนมันวิ่งแป๊บเดียววืดอะไรอย่างเงี้ย ดูต้นมะม่วงต้นอะไรลมมันพัดลมเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยนะ ธรรมดาเขาจะตั้งตรงนี้เขาเอ็นมา เห็นไหมคะเพื่อนๆ ที่ไหนตกมั่งคะ นี่พริกโตแล้วต้นพริก พริกกะเหรี่ยงนะนี่พริกกะเหรี่ยง พามาดูข้างหลังบ้านพอดี ฝนมันตกเมื่อคืนค่ะ ดูต้นไม้ดูต้นบอนต้นอะไรเนี่ยได้น้ำฝน นะคะเห็นไหม เนี่ยสวยนะเนี่ย สวยงามสวยงาม เนี่ยบอนกอเนี่ย มันออกดอกเรื่อยเลยเพื่อนๆ แล้วก็ใบเขาก็ใหญ่ใหญ่ เนี่ย ใบเขาก็ใหญ่ใหญ่ ใบมาเลอเลย พามาดูตรงนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรีสตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ